มาดูมาดูท่านผู้ชมสาวไทย ย่านตัวเงินตัวทองนี่ ทักทายมาแล้วมันขึ้นมาลีนี่บางหนึ่งซิงโฮเจ๋งเลย
อย่ามองแบบนี้กลัว
<laughs> เขาเล่นกัน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู <laughs> มันขึ้นมาหาคนเลยไม่กลัวคน อยู่สวนลุมพินีเด้อท่านผู้ชมเด้อตัวนี้ไม่กลัวคนเลยนะ ตัวเล็กตัวเล็กแต่ใจกล้าสวนลุมพินีประเทศไทย ตรงนี้คนเล่นนั่งเล่นกันเยอะมากเลยนะ ผู้สาวกลัว <laughs> ดูดูไม่กลัวคนเลยเนี่ยฝรั่งก็ถ่ายรูปด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> มันไม่กลัวคนจริงๆเลย วันหนึ่งผู้สาวร้องกรี๊ดเลย <laughs> เขาเจ้าก็พูดกันไปเรื่อยเนาะ คุณชายมันมันมันไม่อยากอาบน้ำอันนี้มันมาเดินเล่นนะมันมาทักทาย <laughs> ตัวเล็กแต่ใจกล้า มากเลย ว่าไงครับว่าไงครับ ใช่มันได้มันเธอกินอาหารเนาะ มันเธอกินอาหารเขาเจ้า ดูซิมันไม่กลัวคนเลยเนี่ย
อืม
โอ้โห
ขอ
มันขออาหารกินเหรอ มันอยากกินอะไรเนี่ย
ซื้อลูกชิ้นให้เขาดิ
<laughs> ส้มตำปูปลาร้าเปล่า
ไก่ก็ได้
เขาห้ามให้อาหารไม่ใช่เหรอ
อะ
เขาห้ามให้อาหาร
ให้มันกินตรงเนี้ยอุ้ยนิดนิดหน่อยหน่อยมันไม่ได้ให้มันเยอะ
อื ม
ได้ ให้ได้ยิ่งให้มันบ่อย
ดูสิ อ๋อตัวนี้
ไม่ให้มันมันจะกินอะไรมันหิวมันอ่ะ
ตัวนี้คือมันเคยกินด้วยใช่ไหม
ใช่
<laughs>
ได้เวลาขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่มาให้มันจะเอาอะไรกิน อืมเรายังหิวเลยเนาะ
นอนตากแดดแล้วเป็นอะไร ฮะ นอนตากแดดแล้ว อ้าวอ้าวยังเดินได้นี่หว่า โอ้โห ปกติดีนี่ มาดูมาดู ใจกล้ามากเลยตัวนี้นี่เดินไปหาผู้สาวโอ้โหเจ๋งเลยว่างั้น ผู้สาวคนไทยเขาเจ้าเล่นอยู่เนาะ เขาเจ้าเล่นอยู่นี่ ตึกสูงสวยงามมากเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ลอยเย็นสบายเลยเนาะอาบน้ำ ปลานิลก็เยอะมากเลยท่านผู้ชมเห็นบ่อปลาลอยอยู่นะโอ้โห ตึกสูงสวยงามจริงๆ